กราบกราบก้มกราบแบบก้มกราบ ก้มจับเบญกาเบญจาข้าประดิษฐ์
ป้ากราบให้ดูอีกรอบสิ
ป้ากราบให้ดูอีกรอบนะ แบบนี้หนึ่ง สอง สาม คินกราบมั่งเออคินทุจ้าทุจ้าทุจ้า ทุจ้า อ่ะมา ส่งน้ำ อ่ะ ส่งน้ำก่อน ส่งน้ำ ส่งน้ำพระคินส่งน้ำพระอ่ะถือถือถือ ถือขันน้ำนะ น้องถือขันน้ำ เฮ้ยตอนเด็กๆอาคินยังทำกับป้าอยู่เลย แต่ว่ามันหนักมากเลยตอนนี้ อ่ะ ทุจ้า อาคินเป็นเด็กดีนะคะ